ตลาดป่าบ้านหนองหมื่นถ่านครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ซื้อของครับ หอยปัง หอยปัง หอยโข่งก็มี โอ้ มดแดง ถุงจักบาทมดแดง
ถุงละ 100 ค่ะ
ถุงละ 100 มดแดง ผักกระโดนก็มีนะครับ ผักกระโดน ภาพยนตร์ก็มี
10 บาทครับ
หนัง
ราคาย่อมเยา
อันนี้งัวหรือควาย อันนี้ควายบ่วะ โอ้ ถุงน้อยต้มแล้วจักบาท
140 สามถุง 100 ถุงใหญ่ 100 เดียว
ต้มแล้ว เดี๋ยว เบิ่งแม่ค้า เดี๋ยวรอกัน โอ้ เล็งเป้าไว้ จักบาท
60 ค่ะ โลหนึ่ง
อันเอียงก่อนฮะ
มะยงชิดค่ะ
เอามะยงชิด เบิ่งครับ ถ่ายไปเรื่อยครับ เห็นไหมค่ะ น้องไทย มาเด้อ ของป่า ของป่า ปลาไข่ผำ ถุงจักบาทไหมคะ
40 บาทค่ะ
ไข่ผำ 40 เด้อครับ 40 40 บาท
ผักหวานก็ 40 ค่ะ สามถุง 100
สามแม่นว่ามันสามถุง 100 ว่าซั่น ตลาดบ้านหนองหมื่นถ่านครับ ตลาดกลางดงกลางป่า มีฮอด
ไปน้องๆ แดงๆ
โอ้ย ก้อยยังมื้อเช้าเบิ่งเนาะ
ก้อยนี่ก็ได้ตำบักหุ่งกับพี่ค่ะพี่เป็ดลงเลย
มาเด้อครับ ตลาดบ้านหนองหมื่นถ่าน โอ้ มีให้สูตรเมี่ยงให้พร้อมเด้อนี่ ชุดจักบาท
50 จ้า
ชุดเมี่ยงครับ 50 บาทนั่น จับได้บ่ โอ้ ย่านเป็นย่านกัด จับได้บ่
ได้ค่ะ
ใบชะพลูครับ หรือใบผักคุณเลิศเด้อครับ คุณเลิศ แม่น คุณเลิศ บ่เจ้าลงยูทูบนะ เบิ่งแม่ค้าครับ แม่ค้าฝานหน่อไม้สดๆ เลยครับ หน่อไม้บ้าน บ้านเพิ่นครับ บ่แม่นบ้านบ่าวหวานนะ บ้านเพิ่น ไข่มดแดง ไข่มดแดง โอ้ นี่แนวที่ต้องการ ข้อยว่าแล้ว นี่ครับ โอ้ เดี๋ยว แมงแคงครับ แมงแคง โอ้ มันบ่เห็นหุง ของป่าจักบาท เห็นแข็งครับ ปีหนึ่งมีรอเทื่อเดียว ซ้ำกันเบิดเด้เนาะ โอ้ 100 นะแม่ค้า เดี๋ยวนะครับ โจกกัน ฝากกดติดตามช่องนี้เด้อ บ่าวหวานมักม่วน ฝากซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำแน่ แต่คันเข้าในติ๊กต็อกอะ สิขายพวกกระติบข้าว น้ำปลาร้า เครื่องสำอาง อันในติ๊กต็อก บ่าวหวานมักม่วนคือกัน แต่คันซื้อตอนนี้เจ้าสิได้ส่วนลดเลย มันสิมีคูปอง ติ๊กต็อกนะ ส่งฟรี ส่งฟรี ขายของครับ ขายของ โอ้ เห็ดขอน เห็ดขอน มานะครับ ของป่าหลายๆ บักม่วงน้อย อันนี้บ่อน บักม่วงน้อย ดิบๆ อยู่ บ่ทันสุกเด้อครับ ต้มภาพยนตร์ อันนี้บักตูมครับ บักตูม ถามได้บ่แม่ค้า ถุงจักบาท
40 บาทจ้า
จนมา 40 40 ได้ยังหน่วย เพราะมันหลายหน่วยอยู่ตัวนี้
หลายอยู่ค่ะ
ได้หลายหน่วยอยู่ครับ 40 บาท สามถุง 100 ว่าซั่น บักตูมครับ
น้ำขุ่นนี่เด้ ผมไปเจ๊ใกล้บอกกันว่า ไม่หน่อยเดี๋ยวพวกมันติดออกปลาอยู่ฟังนี่เต็มอยู่หมด เอาไปเต็มตัวหน้าแล้วให้กันหรอวะ เอาได้ทั้งเต็มองค์
แม่ค้าเตรียมไว้พร้อม เมียง เมียง โอ้ สุดจักบาท
ไอ้น้อยก้อนยิบสองสามหมื่นพาไป
สุดละ 50 เด้อครับ เมียง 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 มาน้องเมินทัน เมียง เมียงแม่ปิ้ง อันนี้ 50 บาท 50 บาทครับ มาเด้อ ตลาดดักแด้ก็ 50 ตลาดบ้านหนองหมื่นถ่าน ตลาดกลางดง
จ้า ไปบ่ได้ไปซื้อหรือว่าไปบ่ไปซื้อ
อันนี้รถใหม่
โลละ 100 ครับ
หอยครับ หอย หอยปังนี่เนาะ หอยปังครับ หอยปัง โอ้ นี่ครับ อีกแนวหนึ่งครับ เห็ดหนูบ่ครับนี่ เห็ดหนูบ่ นี่ครับ เห็ดเอาหนูบ่นี่ ไม่ ต้องให้ผู้สาวมาขายนี่ เอาหนูบ่ ขายจังได๋ไอ้ โอ้ นี่ตัวละ
แม่นครับ
ตามราคาเขียนไว้ แล้วแต่น้อยใหญ่เด้อครับ กันมากะมาคุยกับเพิ่นเอา หนูบ้านครับ หนูบ้าน ปลาเพิ่นก็มี อันนี้ปลาหลดครับ ปลาหลด ปลาหลด อันนี้มดแดงหลายๆ ครับ โอ้ ข้อยซื้อแล้ว โอ้ ย่างรอบ่สุดแล้ว อันนี้จักบาท
อันนี้ 100 ครับ
โอ้ ข้อยซื้อแล้ว อันนี้เด้
อันนี้สองห่อ
อันน้อยเด้
อันน้อย 100
ข้อยซื้อแล้ว โอ้ย เสียดายเด้ ของแซ่บเลยครับ ของแซ่บ ป่นใส่ปลาครับ อันนี้
เขียดแห้ง
อันเกาลัดอีสานครับ อันนี้เกาลัดอีสานนะครับ มะบก มะบก ถุงจักบาทไหมคะ
50 ครับ
ถุงละ 50 นะครับนี่ อันนี้เขียดโกโดเกเด
เขียดแห้ง
โอ้ เสียดายเด้ ย่างมาบ่สุดบ่หั่น
เอาอีกเลยตัว
อุ้ย สามคนหนึ่ง บ่หลายคน โอ้ นี่แม่ แม่ นี่แนวแซ่บ ป่นใส่ปลา
แมงแคง
แม่น นี่แหละครับ สุดยอดกับลวกผัก
อยากบ่ลุงย่างแมงแคง
นี่แนวมันแซ่บครับ
เอาไปเฮ็ดจังได๋กินเนาะ
อันนี้กะปอมครับ คนลอกแล้ว กะปอม ถ้าไผผ่านมา มาได้ครับ ถามได้บ่แม่ ถามได้บ่ ถุงจักบาท
ได้ครับ 150
โอ้ อันนี้เป็น
บ่ ถามหมอลอกแล้ว
ก็ต่อรองเพิ่นได้เด้อครับ เพิ่นว่า 150 มาต่อรองเพิ่นได้เด้อครับ ดอกแล้ว แบบบ่ลอกก็มี จักบาท ถุงบ่ลอกเนี่ย
บ่ลอก 200
200 ครับ ของป่าครับ ของป่า นี่บักหอย อันนี้แมงตับเต่า ของแท้เลยครับ แมงตับเต่า นี่แมงจีนูน นี่แมงตับจีนูน ยับขึ้นมาอีกเป็นแม่ค้าเด้อครับ ถุงจักบาท
50 บาท
เพิ่นว่า 50 มาคุยกับแม่ค้าได้เด้อครับ เพิ่นต่อรองราคาได้
ใส่น้ำ ใส่ร่วมมิตรแต่ว่าบ่น้ำม่วง
อันนี้ถุงจักบาท
30 ค่ะ ครึ่งโล
บ่ อัน 30 ติ อันนี้บ่แม่นของป่าครับ ของบ้านครับ กระเทียม ไปละ
ไม่รู้สัก
เดี๋ยวถ่ายก่อนแม่ ก็ปงก่อน เนี่ย จกเงินก่อน จักบาทก็ 30
30 ค่ะ
เดี๋ยวค่อยจกก่อน
เอาแม่งเด้อค่ะ รักแร้แมงถั่วยำเป้งค่ะ เขียดแล้ว
เนี่ย อีก 10 บาท เดี๋ยวนะครับ ซื้อกระเทียมนำเพิ่นกัน เดี๋ยวไปหันกล้องไปทางบุญกัน ก็จะเอาไปลงยูทูบ เอา เดี๋ยวที่ของป่าหลายๆ เด้อครับ มาเด้อครับ ช่วงนี้ของป่าหลายๆ เขียดครับ เขียด เขียดน้อย ถุงจักบาท
50 ค่ะ
50 เด้อครับ มาต่อรองแม่ค้าได้ อันนี้บักแมงจีนูนครับ แมงจีนูน ยำยำยำ นี่เขียดอีโม่ โอ้ มาคุยกับเพิ่นได้เด้อครับ ราคา อันนี้
แล้วก็จะให้คือกันตัว
เปียง
ไอ้ก๋วยเตี๋ยว 07 ทุกคนก็ได้เฮ็ดผมสลวยดีแต่ว่า
คนมีเงินเนาะ
คนมีเงินเนาะ เฮ็ดผมสลวย คนมีเงินเนาะ เอาด้วย
ผมสลวยแล้วบ่วะ
โพดโพเนาะแม่ค้า
เพิ่นบอกว่าสั่งเนาะก็ต้อง
ถุงจักบาทครับ ถุงจักบาท
เอาเร็วๆ เร็ว
50 บาท บางอย่าง 70 บาท
โอ้ ไอ้ถั่วนะครับ ถั่วมะยมชิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
นี่บ่อีสง
ตลาดบ้านหนองหมื่นถ่าน ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำด้วยนะครับ บ่าวหวานมักม่วน ไปแล้วครับ